ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมารวมภาพก่อนหลังทำนะคะ เห็นไหมก่อนทำน้องเกดก็จะมีกระดูกอยู่ตรงกลางนะคะ เราควรจะทุบมันออกไปเพื่อความสวยงาม อันนี้เป็นภาพนะคะที่คุณหมอวิเคราะห์ปรึกษาก่อนที่จะทำนะคะ ทรงจมูกที่เลือกค่ะฮันกาอินนะคะ หลังทำทันทีนะคะ บวมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ หลังวันแรกนะคะ บวมปิดตาเลย วันที่2นะคะ ไปเอาสายเดนออกค่ะ วันที่3บวมออกแก้มนะคะ วันที่4บวมที่สุดค่ะ เป็นสิงโตนาเนียเลย ส่วนวันที่5ก็เริ่มยุบตัวลงไปเรื่อยๆนะคะ หน้าตาแปลกเป็นสิงโตนาเนียเลยค่ะ วันที่7นะคะ ก็เริ่มที่จะเห็นเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างนะคะ บอกได้เลยคำเดียวค่ะว่าไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอฉีด พ่นยาชาก่อนที่จะฉีดยาชาอีกนะคะ แล้วเราร้องโอยนิดหน่อยคุณหมอก็เติมยาชาให้เราแล้วค่ะ วันที่ 11 12 เห็นได้เลยค่ะว่าจมูกเข้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แต่ก็ยังมี ยุบบ้างบวมบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ต่อมาเป็นหลังทำนะคะ น้องเกดไม่ได้เป็นคนมั่นหน้าหรือมั่นแกนมั่นซิลิโคนต่างๆนะคะ น้องเกดไม่ได้เป็นคนสวยค่ะ เป็นคนทำศัลยกรรมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มได้แล้วนะคะ ชีวิตวัยรุ่นชีวิตสวยงามถึงอายุแค่ประมาณ 30 เองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มแก่ชราใครจะมามองเราล่ะคะ ก็ต้องสวยตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ การทำศัลยกรรมไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายค่ะ เป็นสิ่งสวยงาม แล้วก็ต้องขอขอบคุณเอเชียคลินิกนะคะ ที่ทำจมูกน้องเกดที่เดียวจบจริงๆค่ะ ไม่ต้องแก้ ฝากติดตามเกดการพิมพ์ด้วยนะคะ